คุณครูนิติพัฒน์ แก้วแท้อภิพงษ์ มีภรรยาชื่อ นางยุพาพัฒน์ แก้วแท้อภิพงษ์ มีบุตรด้วยกันสองคน บุตรชายชื่อ นายจิตพัฒน์ แก้วแท้อภิพงษ์ บุตรสาวชื่อ นางสาวธัญนันท์ แก้วแท้อภิพงษ์ คุณครูนิติพัฒน์ รับราชการเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บรรจุที่โรงเรียนบ้านตัวอย่าง อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ และหลังจากนั้นได้ย้ายไปสอนที่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ย้ายมาบรรจุที่โรงเรียนบ้านบางสาร อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ย้ายมาบรรจุที่โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมอายุราชการทั้งหมด สามสิบเก้า ปี คติในการทำงาน เพื่อนร่วมงานคือเพื่อนที่ดีที่สุด
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู นอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็น ครู
สวัสดีครับ ผมก็ขอให้ครูแม็กมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความสุขกับ บั้นปลายของชีวิตนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขออภัยครูแม็กนะครับ ที่ผมไม่ได้ไปร่วมงานในครั้งนี้นะครับ ไว้ผมจะกลับไปเยี่ยมที่บ้านครูแม็กนะครับขอบคุณครับ
เกษียณอย่างเกษมนะคะพี่แม็ก ขอบคุณทุกๆ พลังบวกที่ให้น้องเสมอมา ขอบคุณค่ะ
หลังเกษียณขอให้มีความสุขมากๆนะคะพี่แม็ก ขอให้เจอแม่ไม้บ่อยๆ
มีความสุขมากๆนะคะครูแม็ก
อย่าลืมคิดถึงพวกหนูนะคะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอเค action
หลังเกษียณขอให้คุณแม็กมีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ พวกเราจะคิดถึงพี่แม็กนะคะ
ยินดีด้วยนะคะพี่แม็กที่จะได้พักผ่อนแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะ ขอให้คุณครูแม็กนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ หลังเกษียณแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเช่นกันค่ะ รักนะคะครูแม็ก
จากลูกศิษย์คนนี้นะคะ ขอให้ครูแม็กมีความสุขมากๆค่ะ
และขอให้ครูแม็กสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ก็ขอให้ครูแม็ก เกษียณอย่างมีความสุข และก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าลืมมาเยี่ยมน้องๆด้วยนะครับ ลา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 แม่ครับ
โชคดีครับ <laughs> สั้นๆพี่แม็กรักและคิดถึงและเคารพครับ
สวัสดีครับ ก็ขอให้พี่แม็กมีความสุขหลังเกษียณนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ ถ้าคิดถึงก็แวะมาเยี่ยมกันบ้างนะครับแล้วก็ สำหรับผมพี่แม็กเป็นพี่ชายที่ดีที่สุดครับสวัสดีครับ
วันนี้ครูครูบิ๊กต้องมาไหม
ครูแม็กครับขอบคุณที่ดูแลแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้ผมเสมอมานะครับขอให้คุณครูแม็กมีความสุขหลังเกษียณครับ
ครับก็ขอให้ครูแม็กนะครับมีความสุขมากๆนะครับ ถ้าเกิด ว่างๆก็เข้ามาเยี่ยมเยียนน้องๆบ้างนะครับ
นะคะในเกษียณนี้ก็ขอให้ครูแม็กมีความสุขมากๆนะคะ
ชีวิตหลังเกษียณขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ครูแม็กอย่าลืมลูกสาวคนนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครูแม็ก ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แม่ครัวทั้งแม่ครัวทั้งลูกศิษย์คนนี้อย่าลืมคิดถึงนะคะ
ยังมี บุรุษ คนหนึ่ง ที่ ทำงานเพื่อสังคม ชุมชนนักเรียน โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว เป็นที่ชื่นชอบ ของผู้ปกครอง น้องๆรวมถึงผู้บริหาร ขอให้วาระการเกษียณของคุณครูนิติพัฒน์ ในชีวิตของการเกษียณอายุราชการ ประสบแต่ความสุขความเจริญ และเป็นที่รักของน้องๆเป็นที่รักของชุมชน